มาที่ประเด็นให้เสื้อเล่าเรื่อง
ครับผม
สัปดาห์ที่แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนิดนึงแฟนคลับของคุณตะที่ถามเรื่องให้เสื้อเล่าเรื่องสัปดาห์ที่แล้วมาเนี่ยด้วยระบบเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตฝากย้ำทีมงานเลยนะฮะช่วงก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันมาชั่วโมงครึ่งเนี่ยเสียงไม่ดีไม่เป็นไร
ครับ
ครับ
นะครับแต่ถ้าช่วงนี้ถ้าเสียงไม่ดีผมมีเรื่องกับคุณแน่นะฮะ
ครับ
นะครับนะครับเพราะว่าแฟนคลับเขามีนะฮะให้เสื้อเล่าเรื่อง
ครับ
อ่าฮะ
ต้องมีเสียงที่ดีนะฮะ
ลูกลูกมึงหัว
ครับ
อ่า
ล้อน่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะมาที่ให้เสื้อเล่าเรื่องวันนี้ครับเป็นเรื่องอะไรฮะ
ครับ ก็
รยสอะไรนะ
โรงงานยาสูบ
อ่าครับผม
โอเค
อ่าผมจะ
กระทรวงการคลัง
ให้ย้อนไปเมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ย
ผมจับได้หรือยังเนี่ย
อ่าจับเลยครับมา
อ่าผมจับเลยนะฮะ
อ่า สองตัวแล้วอ่ะแบ่งคนละตัวแต่สีเดียว่กัน
เอ อ
อะไรนะอะไรเชิร์สตอรี่นะ
เอาอีกแล้วพอพอ
เจอซี่สตอรี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาละเอาละ เอาละเอาละพอ
ครับผม
ประดิษฐ์โอ้โห
พูดถึงว่าเมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ยครับผม
เชิร์ตเทลสตอรี่ โอเค
เก้าปีที่แล้วเนี่ย เชียงใหม่เราเนี่ยมีทีมไทยลีกเข้ามาใช้สนามนะครับ
นี่คือทีมแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
ของประเทศเชียงใหม่เลยใช่ไหม
ครับถ้าไม่นับเชียงรายที่มาใช้ชั่วคราวตอนนั้น
อ่าโอเคโอเค
ครับผม เป็นทีมแรกนะครับของเชียงใหม่ที่ว่าเขามาใช้ชื่อเชียงใหม่เข้าไปร่วมด้วยคือ ที ที เอ็ม เชียงใหม่
อ๋อ
นะครับนี่ที่โลโก้จะเขียนไว้เลยทีทีเอ็มเชียงใหม่
อ่าในของคุณของคุณโหน่งชัดของคุณโหน่งชัดเลยตอนนี้
โดยใช้ฉายาว่าสิงห์เหนือด้วยครับ
โอ้โหนะครับจนจะจบรายการอยู่แล้วเพิ่งมาโค้ชกันนะฮะโอเคต่อไปฮะ
โดยใช้ฉายาว่าสิงห์เหนือด้วยนะครับตอนนั้น
เออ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 
นี่
เชียงใหม่
ข้างหลังเป็นชื่อใคร
ที ที เอ็ม เชียงใหม่ครับ
ประดิษฐ์
ประดิษฐ์
อ๋อพี่ประดิษฐ์เหรอพี่ประดิษฐ์นักบอลของของปิ้นเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
เอาตรงนี้ดีกว่าเราตรงข้างหลังเราต้องตัวนี้ครับ
อ่าตรงนี้ตอนนี้ตรงนี้คุณโหน่งอันนี้อันนี้อันนี้ทุกคนรู้จัก
นี่คือ เจ้าชายเชียงใหม่ เอฟซี
เอ
เลยเมื่อก่อนตอนนั้น
นี่ครับ
อ
เอกลักษณ์ทองกิจ
นี่
ตอนนี้ไปเป็นเจ้าชายเชียงรายซิตี้แล้วครับ
ใช่ครับ
ครับผม
อ่า
ก็คือก็ยังเป็นนักเตะไทยลีกในทีมนี้ที่ยังเล่นอยู่
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ซึ่งปีนั้นเด็กเชียงใหม่ก็มาเล่นอย่างเอกอาทิตย์สมจิตก็มานะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ครับ
ฮะ
ถามนิดนึง ที ที เอ็ม ใช่ไหม
ครับผม
ฮะ
เชียงใช้ชื่อจริงๆคืออะไรนะ ทีทีเอ็ม
ที ทีเอ็มเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่
ครับผม
มันจู่ๆมาโผล่ที่เชียงใหม่ได้ไงคุณตะ
คือตรงนี้เราต้องเท้าความไปที่ว่าทีมสโมสร
อาจจะให้บางคนที่อาจจะไม่ได้ตามฟุตบอลมาก่อนเนี่ย
ฮะ
สโมสรพนักงานยาสูบเนี่ยนะครับ เป็นสโมสรที่ว่าอยู่กับไทยลีกมาตั้งแต่ปีแรกคือปี
เออ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อ่าอ่า
ตั้งแต่จอห์นนี่วอลเกอร์ไทยแลนด์ลีกเนี่ย
ผมยังไม่เกิดเลย
อ๋อ
เอ่อตอนนั้นเขา
หักตุ้ยอ่ะโอเค
ก็จะมีนักเตะส่วนใหญ่มาจากแบงก์กรุงเทพกับแบงก์กรุงไทยเข้าไปรวมกัน
อ่
อ๋อ
หนึ่งในนั้นมีโค้ชปอนสฤษดิ์วุฒิช่วย
า ถูก
ครับ
อ่า
ต้องอย่าให้พูดถึงประเด็นนี้แหละ
เฉลิมวุฒิสง่าพลเป็น
อ่า ถ
โอ้โหู
ก
โค้ชและเป็นผู้เล่นด้วย
ถ
โอ้โหู
ก
ครับผม
อ่า
แต่ละตัวนะ
คือคือต้องเข้าใจอย่างว่า องค์กรอย่างองค์การยาสูบเนี่ยเนาะ
ครับ
เงินเขาเยอะไง
ก็กระทรวงการ
ครับ
ก็ใช่ไง
คลังไงคนหนึ่ง
แล้วโทษนะฮะเงินจากภาษีไอ้พวกบุหรี่เนี่ย
เอาเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู
ใช่
มันเป็นเงินภาษีบาปเนี่ย
สปอนเซอร์นะครับ นี่ครับ
มันมีเยอะ
ใช่
มันมีตัวนี้มาด้วยเนี่ย
อ่า
มีกระทรวงคลังด้วยเนี่
ใช
ตอนเป็นเด็กนี่
ยเข้า
่
รอวันไหนรู้ไหม
มา
ฮะ
รอวันที่โบนัสออก
อ๋อ
<laughs> ก็นั่นแหละคือเงินเขาเยอะไง
ครับ
เนาะคือนั้นเนี่ยมันเลยไม่มีปัญหากับเรื่องของการที่จะไปอยู่ที่ไหนยังไง
ครับ
โบนัสออกแต่ละที
แต
เพราะไม่
นี่รถ
่
อ่าอ่าต่อต่อต่อเพราะ
คือเขาก็มาตกชั้นนะครับตกชั้นในปีแรก
อ่าฮะ
อ่า
แล้วก็อยู่ดิวิชั่นหนึ่งมา จนเขากลับขึ้นมาได้
อ่า
ในประมาณปีสี่สามเมื่อไหร่ครับนะ
ครับครับ
สี่สามสี่สี่เนี่ยขึ้นมาปุ๊บ
ครับ
แล้วก็อยู่ประมาณปีสี่เจ็ดสี่แปดเนี่ยเขาได้แชมป์ไทยลีกนะครับ
อ่า ถูกอ่า
แล้วได้แชมป์ไทยลีกแล้วก็
สมัยนั้นนะสมัยนั้นแต่นั้นไม่ได้ชื่อไทยลีกนะ
ครับสมัยนั้น ครับ
อ่า
ได้แชมป์ไทยลีกแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ อยู่มากับไทยลีกอยู่พักหนึ่ง
ครับ
ก็ ประมาณปีสองพัน เก้าครับ
อ่า
เริ่มมีการ เปลี่ยนสนามนะครับก็ไปใช้เป็นชื่อ
อ่า
ที ที เอ็ม สมุทรสาคร
ถูกเข้าไปอยู่ทางโน้นก่อน
ครับผมอยู่ที่มหาชัยเลยใช้ฉายาว่าสำเภามหาชัยด้วย
ครับ อ่า ใช่ ดูเหมือนดูเหมือนเขามีโรงงานหรือมีทางโน้นแหละนะ
โอ้
ครับ
พเนจรจริง
อ่าแล้วอ่ะ
แล้วอีกปีหนึ่ง
อ่า
ก็มาอยู่ พิจิตร
ใช่
เป็น ที ที เอ็ม พิจิตร
คือขยับขึ้นเหนือมาอีกนิดนึงอ่ะ
ครับ
ใช่มาอยู่พิจิตร
อ่ามาอยู่ที่พิจิตรได้
อ่า เนี่ยประเด็นที่ผมอยากถามคือ ทำไมอยู่พิจิตรดีๆแล้วทำไมโยกมานี่อ่ะ
อ่าตอนนั้นที่ทราบทราบมาคือเขาบอกว่าเขามีแผนจะมาขยายโรงงานอะไรสักอย่างแล้วเขาต้องการจะมาโปรโมทฟุตบอล
อื มอืม
แล้วทาง เชียงใหม่ก็มีเชียงใหม่
อ่า
เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่เพราะแบรนด์ที่เขาใช้เนี่ยมันคือเป็นแบรนด์ซึ่งมันใช้อยู่โซนโน้นไง
ครับมาวิน
อ่าตอนเนี้ยถ้าพูดถึงไอ้ สุโขทัยใช่ไหม
ครับผม
สุโขทัยน่าจะใช้อยู่ป่ะตอนนี้ยังใช้อยู่ไหมผมไม่แน่ใจละ
อ่า
แต่ก่อนทางโน้นอ่ะทางโน้นอาจจะใช้แบรนด์นี้อยู่
ไม่น่านะ ครับครับสุโขทัยนี่เริ่มต้นกับยี่ห้อเนี่ยแผ่นเดียดอลลาร์เป็นมาวินถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อ่านี่แหละ อ่าใช่ใช่ใช่อ่ะทีนี้ต่อครับ
คือ เขาก็จะคือโยกย้ายไปเรื่อยแล้วหลังจากที่มาอยู่กับเชียงใหม่
อืม
ถามว่าตอนนั้นเขามาเปิดตัวอลังการนะที่ที่ตรง
ถูก
อนุสาวรีย์สามกษัตริย์เลย
ใช่แล้วนักบอลแต่ละคนเนี่ยดูดิ
ครับ
ตอนนั้นอ่ะ
คือทั้งไทยทั้งเทศอะซื้อสุดยอดอะ
ถูก ยุคนั้นนะของยุคนั้นนะ
ครับผม
พอจำได้ไหมตอนนั้นอ่ะที่เข้ามาเปิดตัวคุณตะพอจำได้ไหม
ครับจำได้ก็มีเนี่ยเอกลักษณ์ทองกิจของเราเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
ประตูนี่เป็นเป็นเกาหลีแล้วก็อีกคนหนึ่งคือสิทธิพงษ์มนาหวานของราชนาวี
อ่าอ่าอ่า
ๆอ๋อนึกว่าศิลป์มาสพงษ์
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาเป็นเด็กของน้าช่วยซะเยอะที่จะมาจากแม่กลอง
อ่า
อ๋อเดี๋ยวแม่กองเยอะ
อย่าง
คือคือคือของ ที ที เอ็ม ยุคนั้นเนี่ยเป็นน้าช่วยนะ
ใช่ครับ
อ่า
อ่าพี่นันแก้วปีลาเสียชีวิตไปแล้วอ่า
ครับ ครับ
อาธนพชัยแป้นอะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
ครับ
ตัวที่คือสิทธิพันธ์ชุ่มช่วยอย่างเงี้ยคือตัวที่คือเล่นจากแม่กลองมาซะเยอะ
ครับ ครับครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เลขสองก็จะมีเสริมเอาเจ้านิติพงษ์สายสิทธิ์นี่ที่อยู่พิษณุโลกแล้วแล้วก็ตอนนี้เป็นผู้ช่วยโค้ชเทวินอยู่
อืม ครับ
แล้วก็เอกอาทิตย์สมจิตเด็กบ้านเราเนี่ย
อืม
เข้ามานะ
อืม
อืม
ครับ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็เอกลักษณ์ทองกิจนี่แหละครับเจ้าของเสื้อเนี่ยแหละครับ
อืม ประเด็นคือ มาอยู่ได้เดี๋ยวดาวไงคุณตา
ครับผม
เพราะอะไร
อันนี้ผมว่าหนึ่งนะครับคือฐานแฟนบอลตอนนั้นอ่ะเขา ในความคิดคือเขาคิดต่าง เขามองว่าเขาอยากจะเชียร์ทีมที่เป็นเชียงใหม่จริงๆ
อื ม อ่า
ซึ่งตอนนั้นเรามีเชียงใหม่ เอฟ ซี อยู่แล้ว
ถูก
เพราะว่าเขาก็บอกว่าเหมือนเขามาอาศัยคือเรื่องนี้จริงๆถ้าพี่หนึ่งจำได้คือตั้งแต่เชียงรายมาละก็คือเราเหมือนจะไม่ค่อยจะ
อ่าใช่ คือ
จะ
ยินดี
มันมีเรื่อง
happy ไม่
เท่าไหร่ใช่
อ่ามันอ่าอ่าใช่ใช่ใช่คุณโหน่งพูดถูก
happy อืม
คือเหมือนกับเขามาขอใช้สถานที่เหมือนเขามาดึงแต่ว่าถ้าในทางกลับกันคนชอบดูบอลอย่างเราเราอะ
ใช่ อืม
มันเป็นการดีนะได้ดูไทยลีกที่บ้านเรา
ครับใช่
คือไม่ต้องไปเสียตังค์เดินทางแม้จะเชียงรายมันจะใกล้ๆแต่มันก็ไม่ใช่จะเดินทางง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อืมอืมอืม
แต่นั้นก็คือเขาก็มีการตอนนั้นผมได้ไปโอกาสได้ไปประชุมแฟนคลับ
ครับ
ที่สนามไนท์เพจผมจำได้
เออ
เขาเรียกมาคุยและแจกของที่ระลึกแจกอะไรมาแบบให้ไปแจกกันเขาก็เรียกทั้งทุกกลุ่มกลุ่มเชียร์ในเชียงใหม่เนี่ย
อ่า
ครับ
ไปเหมือนไปประชุมไปทำความเข้าใจ
meeting ด้วยนะ
และก็ขอเหมือนขอความร่วมมือว่าเออ
ความเห็น
ให้มาแบบช่วยเชียร์เขาอะไรเงี้ยครับ
อ่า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 
เออ
แต่ ผลที่มันออกมามันไม่ใช่งั้นแต่ทั้งที่แรกๆเนี่ยผมจำได้ว่า เขามีจัดการไปเชียร์ไปอะไรข้างนอกเนี่ยจัดรถจัดที่พัก
อืม
ฟรีทุกอย่างนะครับตอนนั้นเข้าชมก็ยังฟรีผมจำได้
อืมอืมอืม ใช่ใช่
แล้วก็มีกลุ่มเชียร์กลุ่มหนึ่งเกิดขึ้นมาตั้งชื่อว่ากลุ่มสิงห์เหนือ
อ่า อ่า
อ่าครับผมเขาก็จะเชียร์อยู่ตรงเนี้ยเป็นมาสคอตเป็นอะไรอยู่ในเนี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า ครับครับ
ตรงนั้นผมจำได้
ครับ
คือเสียดายนะครับที่ว่าตอนนั้นมันแบบเสียงตอบรับมันไม่ดีเท่าไหร่
นั่นแหละ นะ
คือทัศนคติความคิดมันอาจจะไม่ตรงกัน
อืม
ก็คือเป็นเรื่องของบุคคลอันนี้เรา
อืม
ครับ
ก็ไม่ว่า
อืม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 
อืม
แต่ผมยอมรับว่าเขาก็ได้มาทำให้เชียงใหม่มีทีมไทยลีก
แต่มันเหมือน
มาแข่ง
มันเหมือนจุดพลุไงมันมาแป๊บเดียวแล้วมันไปไงแต่ถึงถามว่ามันไปเนี่ยไปเพราะอะไร
ครับ ครับ
มันเหมือนบอกไฟหนานถาใช่ไหม
เออ
หนึ่งคือด้วยเสียงตอบรับสองคือเขาไปขยายฐานที่ลพบุรีซึ่งไม่มี
<laughs> อ่
เออ
ทีมฟุตบอล
า
ณตอนนั้น
เออ
อ่าฮะ
นะครับก็ไปเป็น ที ที เอ็ม ลพบุรีพักหนึ่ง
โอ้โหที
อืมอืมอืม
ที เอ็ม หลายจังหวัดเหลือเกิน
ใช่คุณโหน่งใช่ใช่ทีมเนี่ย
แล้วจากนั้นนะครับ จากนั้นยังไม่จบ
เออ
เขาไปอยู่ที่ลาดกระบังก็เป็น ที ที เอ็ม ศูนย์กากร
เออ
นั่น
แต่ตอนนั้นคือซึ่งคัสตอมเนี่ยเขาเหมือนพักทีมไป
อ่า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 
ก็คือเป็น ที ทีเอ็ม ศูนย์กากร
อ่า
เออ
อยู่พักหนึ่ง
อ่า
แล้วไปตกชั้นที่นั่นแหละไปตกชั้นจากดิวิชั่นหนึ่งลงมา
อ่า อ่า
ที่นั่นแหละแล้วก็มันก็ค่อยเลือนลางจางหายไปเหมือนจะอยู่ในดิวิชั่นสองอยู่พักหนึ่งแล้วก็
ใช่ อืม
อยู่ๆก็หายไปเลย
หายไปเลยคือเหมือนไม่คือคำว่าหายหมายถึงว่าเหมือนขายสิทธิ์ไง
ครับ
อ๋
ครับ
เนาะพอขายสิทธิ์ก็คนที่ซื้อสิทธิ์ไปก็เปลี่ยนชื่อย้าย
อ
ครับ
ฐานอะไรเงี้ยมันมันมันมีมันมีกระบวนการ
ครับ
ครับ
ยิ่งยิ่งผมว่ายุคนั้นนะมันยุคโทษนะไม่ได้ว่างั้นวิคือยุคผู้บริหารของสมาคมฟุตบอลยุคก่อน
ครับ ครับ
ไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะ
ครับ
ครับ
อ่าผมไม่พลาดพิงแล้วกันว่าเป็นใครแต่พอน่าจะพอนึกกันได้ยุคนั้นเนี่ยโทษนะฮะ ซื้อขายเป็นตัวเลขนะ
ครับ
ครับ
หลักล้านนะใช่ไหมหลัก
แล้วมัน
ครับ
ล้านนะซื้อสิทธิ์หลักล้าน
เหมือน
ใช่ใช่
นะใช่ไหมซื้อขายง่ายกว่า
ดีกว่าทำทีมขึ้นมา
ครับ
เออซื้อขายซื้อขายง่ายกว่ายุคนี้นะเออ
ไง ครับ
มันเหมือนทำให้ทีมองค์กรเนี่ย ถูกกลืนไปหายไปซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูในตารางไทยลีก
เออเออเออ
จะมีแต่ บี จี ที่เป็นธนาคารกรุงไทยที่ยังดูมีชื่อเป็นองค์กรอยู่
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็อย่างโปลิศเทโรนี่ก็อ่าเป็น เป็นหน่วยงานนะตำรวจกับช่องสามอะไรเงี้ยเขาโคกัน
ตอนนี้มีหมดนะกรุงเทพกสิกรอะไร
ใช่ใช่ใช่
มันหายไปเลยแล้วก็ทีมทหารตำรวจหายทีมแบงค์หาย
หายไปเลย
คือมันมันจะกลายเป็นทีมจังหวัด
ทีมจังหวัด
อ่ามันจะกลายเป็นทีมจังหวัด
ทีมท้องถิ่น
อ่าซึ่งทีมจังหวัดเนี่ยมันก็โครงสร้างของฟุตบอลไทยเนี่ย นิดนึงถ้าขอขอขออีกนิดเดียวแล้วกันนะครับก็คือโครงสร้างฟุตบอลไทยเนี่ย เราล้อคืออย่างที่บอกครับบริบทของแต่ละชาติเนี่ยการมีการก่อเกิดของสโมสรฟุตบอลเนี่ยมันจะมีความแตกต่างใช่ไหมเราอาจจะล้อกันได้อย่างของคือเราจะไปเอาทรงจากอังกฤษที่มันเริ่มมาจากคนที่อยู่ในพื้นที่ใช่ไหมแล้วก็รวมตัวกันเชียร์ทีมนี้ทีมนั้นอะไรเงี้ยนะมันเป็นเรื่องของเมืองอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะหรือถ้าในอย่างอย่างของในเจลีกของญี่ปุ่นซึ่งเป็นต้นแบบของฟุตบอลอาชีพในเอเชียเนี่ยของเขาเองเนี่ยเขาจะเป็นรูปแบบของบริษัทถ้าคุณสังเกตใช่ไหมของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีชื่อของบริษัทอยู่ใช่ไหมฮะอยู่นาโกย่าแกมปัสเอทหรืออะไรซัปโปโรซัปโปโรเออนั่นแหละนั่นมันจะเป็นรูปแบบของบริษัทนั่นคือเขาเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเป็นไทยนิยม ไทยนิยมเนี่ยไทยออกมาคือ นักการเมืองครับ ถูกไหม
ครับ
นักการเมืองเป็นผู้สนับสนุนครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นความอยู่รอดอยู่ต่อได้หรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขาครับ
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะบิดไปนิดนึงนะครับนักการเมืองก็คงไม่ค่อยมีตังค์แล้วล่ะมันก็จะกลายเป็นออกแนวอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งก็เข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับอันนี้ก็คือวิวัฒนาการที่มันปรับเปลี่ยนไป ที ที เอ็ม ก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นว่าเพราะความที่ไม่ได้สร้างฐานแฟนคลับที่ยั่งยืนไง
ครับ
มันเลยทำให้ดูเหมือนอ่ะโทษนะกูมีตังค์กูไปนั่นไปนี่ได้แต่ มันจะกลายเหมือนเป็นกระสือที่มันล่อนไปล่อนมา
ครับ
มันไม่มี
เจ้าสารเจ้าไม่มีสาร
ใช่นะครับอันนี้อันนี้คือสิ่งที่เลยบอกว่าโอเคมันอาจจะเป็นความสุขของคนเชียงใหม่ในยุคหนึ่งช่วงหนึ่งที่ได้ดูฟุตบอลระดับไทยลีกมาก่อนนะครับก่อนหน้ายุคนี้นะนะครับแต่เพียงแต่ว่าความยั่งยืนมันจะเกิดได้เพราะอะไรก็อย่างที่เราพูดให้ฟังกันนะคุณตานะมีอะไรจะแถมท้ายไหม
แถมท้ายก็คืออ่านี้ที่สองคนน่าจะคิดเหมือนผมไหม
ว่า
ตอนที่ ที ที เอ็ม มาเป็นไทยลีกมาอยู่ที่เชียงใหม่ก็ใช้สีแดง เชียงใหม่ เอฟ ซี ขึ้นชั้นอยู่ไทยลีกก็สีแดง
เอาละเอาละมึง
แล้วเชียงใหม่ยูไนเต็ดตอนนี้ก็สีแดง
แล้วสีแดง
จบรายการสวยไหมเนี่ยกู
ปรากฏว่า ที ที เอ็ม อย่าสูบนะเอาง่ายทีใช้สีแดงขึ้นชั้นก็ตกชั้น
อ๋อไม่ครับเขาเขาอยู่ไทยลีกอยู่แล้ว
อยู่ไทยลีกแล้วใช้สีแดงปุ๊บตกชั้น
ครับ
อ่าแล้วเชียงใหม่ เอฟ ซี
มาไทยลีกได้ปีเดียว
ใช้สี
แดงเหมือนกัน
เป็นไง
ตามนั้นครับ
อ่า
ตกชั้น
แต่หวังว่าปีนี้นะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ด
ต้องอยู่
ฝากไว้นะ
ขอบพระคุณ
ผมฝากไว้นะ
ไม่ขอบพระคุณครับที่จบแบบนี้
ถือว่าฝากไว้นะครับว่า
ไม่ใช่มึงสองตัวมีพันทองว่าตก
ไม่ใช่ฝากไว้เลยขึ้นขึ้นมาเล่นไทยทีหนึ่งเนี่ยขอพูดคำพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วย้ำอีกครั้ง
เดี๋ยวฝากถึงใครวะ
ฝากถึงผู้บริหาร
เดี๋ยวเอากล้องไหน
ผู้ที่มีอำนาจนะครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้สามทุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวขอกล้องนี้คุณโตขอกล้องนี้เออเดี๋ยว
นะผมผมขอฝากอีกครั้งหนึ่ง
เออ
ว่า
เออเต็มเต็มเลยมึงรับไป
เชียงใหม่นะครับเป็นเมืองสองรองจากกรุงเทพ เพราะฉะนั้นสนามเราระดับฟีฟ่ารับรองได้นะครับเพราะฉะนั้นเหมาะกับไทยลีก ก็ให้การสนับสนุนหน่อยนะครับว่า นักเตะ ที่มีอยู่เนี่ยเพียงพอที่จะอยู่รอดไหม เราไปคิดดูนะครับขึ้นชั้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายไม่มีการประเมินค่าว่าคุณไปซื้อขึ้นชั้นมาเล่นไทยลีกเนี่ยมันมีขายไหม ไปคิดดูแล้วแล้วมันแล้วมันจะเป็นรากฐานอีกหลายอย่างทั้งแฟนคลับอะไรหลายๆอย่างผมยังคิดได้แต่คุณน่ะ น่าจะคิดได้เหมือนผม
โอเค
น่าจะคิดได้ดีกว่าผมด้วย
โอเค
นะฝากไว้
ครับผมขออนุญาตฝากทีมงานว่าตัดเฉพาะท่อนนี้ที่คุณโหน่งพูดออกในช่วงของสบายสบายสไตล์นิ่งโหน่งนะครับอันนี้ผมขอฝากด้วยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราก็อยากจะให้คลิปนี้ลงอยู่ในเพจของเรานะครับ
ครับ
นะครับเพราะอย่างน้อยเป็นเสียงสะท้อนของแฟนบอลคนหนึ่งที่ รักจริงๆเออรักจริงๆเรารักเรา
ชอบฟุตบอล รักฟุตบอล
ครับผม
รักนะเราไม่ใช่ว่าต้องการไปตำหนิติติงเลยไม่ใช่นะฮะ
ครับผม
ขอให้ตั้งตั้งอย่าไปตั้งธงไว้ขนาดนั้นนะครับของเราเองนี่คือด้วยความรักและห่วงใยนั่นแหละเนาะ
ครับผม
ครับ
เราก็อยากจะให้มันอยู่กันเพราะนั้นเราไม่มานั่งทำรายการบ้าบออะไรอย่างนี้แหละนะครับ
ครับ
ครับผม
เพื่อให้ให้คนมีความรู้สึกว่าเออเราก็มาเชียร์ทีมโซนเหนือด้วยกันเอาละครับวันนี้เวลาใช้กันแบบเต็มที่เลยนะทั้งๆที่เราก็คิดว่าไม่มีทีสานี่เราจะจบเร็วนะฮะ
ฮะ
ครับผม
มันลากไปสักสองชั่วโมงเลยนะฮะ
ครับผม
นะครับก็ขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามยังมีคนดูเราอยู่ถึงสิบสามท่านด้วยกันเนี่ยนะฮะก็ถือว่าขอบคุณด้วยแล้วก็เราจะกลับมาใหม่ในสัปดาห์หน้าทั้งสองท่านอยู่นะฮะ
ครับ
ผมขออนุญาตลาไปปฏิบัติภารกิจหน่อยแล้ว
ครับผม
ไปไหนก็ไปเถอะมึง
กันนะฮะ <laughs> นะครับสักสัปดาห์หนึ่งไปขอเอาความรู้เข้าตัวเองหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาในสัปดาห์ถัดไป
ครับ อ่า
ครับ
ถ้าเราไม่ติดภารกิจอะไรแต่ถ้าเกิดเราติดภารกิจที่จอมทองก็อาจจะต้อง อีกสัปดาห์หนึ่งอาจจะไม่มีด้วยซ้ำไปนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่HIMSANAMตั้งวงเล่ากลับมาเจอกับคุณอย่างแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณเดี๋ยวขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับโทษโทษโทษ
ครับ คุณว่าลืม
นะครับมีเรื่องของมีผู้ตอบถูกใช่ไหมฮะ
ครับ
ศุกร์ที่แล้วนี่คือคุณกิติพจน์
ที่พ
วงวงจันทร์วงฟองจันทร์ฟองจันทร์นะครับคุณกิติพจน์ฟองจันทร์นะครับ
วง วงฟองจันทร์
ครับ
ตอบถูกในสัปดาห์ที่แล้วยังไงช่วยติดต่อเราทาง inbox ของเพจHIMSANAMด้วยนะครับเราจะจัดส่งของที่เรื่องของไปให้นะครับส่วนสัปดาห์นี้ขอบคุณผู้สนับสนุนเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอีซูซุศาลาเชียงใหม่ที่เดียวจบครบวงจรพร้อมบริการนะครับมีห้าสาขาด้วยกันนะคุณโหน่งมีสาขาไหนบ้างครับ
สาขาหน้าปริ้นโรงเรียนปริ้นนะครับสาขาสันทรายสาขาจอมทองสาขาสันปะตองนะครับแล้วก็สาขาดอนจันทร์
อ่า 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 ครับ ก่อนที่เราจะไปขอบคุณผู้สนับสนุนมีคนบอกมาแล้วนะครับว่าเบอร์ลองโค้ชมาพิโลกเป็นโค้ชชื่อเบอร์ลอง
ครับว่า
เบอร์รองเรียกว่าเบอร์รอง
อ๋อเบอร์ลอง
มาพิโลกแล้วนะครับมีคนบอกมาเราก็บอกไปเลยแล้วกันนะ
นะฮะ
ครับผม
นะครับอ่ะทีนี้นอกเหนือจากนั้นก็จะมีเชียงใหม่เฟรชมิลนะ
ครับ
นะครับนมดีมีคุณภาพนมเรียกว่า ระดับพรีเมียมของภาคเหนือเลยนะครับ
ครับ
ซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปแล้วก็รอการเปิดของ Fresh and Mild หน่อย
ครับ
นะครับเดี๋ยวถ้ามีการเปิดเมื่อไหร่เราจะแจ้งบอกให้ทราบแล้วก็
ให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
จะมี gift voucher มามอบให้ด้วยนะครับเพื่อให้ไปใช้บริการกันแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของซีต้าเจอร์ซี่ครับเสื้อดีมีคุณภาพเอามาแจกให้ทุกสัปดาห์นี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปทาง
ครับ
inbox ของเพจซีต้าเจอร์ซี่ได้ไปดูแบบไปคุยกับทางทีมงานเขาได้เลยนะครับมีออกแบบให้ได้ทันทีแล้วก็อีกอันนึงครับให้ไทยโฮมซีดนะครับไทยโฮมซีด ดาวเรืองชั้นดีนะครับดาวเรืองเกรดดีของคนเชียงใหม่
ต้องดาวเรืองตราบ้าน
ใช่นะครับที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับมีโรงงานอยู่ที่นั่นแล้วก็แน่นอนครับทรายป่าห้า
สายดีมีคุณภาพ
ทรายป่าห้าหญ้าดีทุก
<laughs> ยาดีทุกเส้น
ทุกเส้น
ทรายดีทุกเม็ดนะครับ
เออไม่เอาแล้วตอนนี้ทรายป่าห้าหญ้าดีทุกเส้น
อ๋อโอเค
เออนะครับ
เราพบกันใหม่นะครับ
ครับผมพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับ
ทั้งสองท่า
ับ
สวัสดีครับสวัสดี
นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ